ผู้หญิงส่วนมากจะเข้าหาผมครับ
เพราะอะไร
ปกติเพราะว่าผมหล่อครับ วันนั้นผมไปหมอลำซิ่งครับอยู่แถวบ้าน
เหรอ
วันนั้นก็ผมบีบคอผมก็บอกว่าอย่าอย่า มือหนึ่งก็กำนมผมก็บอกว่าหยุดหยุดพอเขาทำพร้อมกันสองกันก็บอกว่าอย่าหยุดอย่าหยุดผมก็ เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยครับ
ดีดีน้อยกว่าข่าวดีของหมอเนี่ย เคยโกรธแทนกันไหม
โกรธครับ
เรื่องอะไรที่คิดว่าเขามารังแกบีบองเนี่ย
ผมไปตีแม่มันครับ
ใช่ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขามาตีแม่ผมครับ
ผมไม่ชอบหน้าแม่มันครับ
เหรอ
ใช่ครับแม่ผมต้มข้าวต้มไม่ให้กินปุ๊บมันใส่เลยครับมันบอกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
แม่นะครับ
แล้วไปตีแม่มันไม่โกรธเหรอ
บอกครับผมสูนแทนมันครับ
โกรธแทนผมว่าทำไมแม่มันให้ข้าวต้มผมแทนที่จะให้ก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าไอ้นี่รู้จักว่าผมเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยว
ผมก็เลยเขียนให้แม่ครับช่วงนี้ผมยังไม่ได้บอกกับแม่เลยครับ นี่ดีครับพี่ โทรไปด่ากันนะมาจะข้ามลงมา
ใจเย็นเพื่อน
พวกคุณมาออกรายการหรอ